มาถ่าย 9 ห่อ โอเดนย่าครับ ขายแล้วรอบที่แล้ว ล่าสุดนี่เจ็บนะ 5 6 11 ห่อเอ็นล้วน มาดู 9 ห่อของเรา จะรอดหรือ จะร่วง รอดหรือร่วง เมื่อเช้าก็เจอ โหเพียบเลยอะเป็น10กว่าห่อก็ไม่กล้าซื้อแล้ว ขอเบรกไว้ก่อน <laughs> อาจจะเจ็บเพราะมันเยอะไปไง เลยถ้ามันเหลือน้อยๆแล้วค่อยซื้อดีกว่า วัดดวงก็วัดกันอย่างนั้นถ้ามันเยอะ เยอะๆซื้อแพ็คดีกว่า ผมเคยซื้อ20กว่าห่อแล้วเอ็นล้วนตอนสมัยเซย่าโอ้โหเจ็บแบบ เจ็บจี๊ดเลย เซย่ามันคัดได้ ไอ้การ์ดมดแดงหลังๆไม่น่าจะคัดได้แล้วล่ะ เราไม่เห็นมีพวกขิงออกมาไง แต่ก่อนจะมีแบบ วัดอันเดียวได้เลยอะไรโอ้ขิงกันในเฟซอะเยอะ มันก็คัดเอานั่นแหละ ตอนนี้เขาพัฒนาเทคนิคการ พิมพ์นะครับให้มันเหมือนกันระหว่างการ์ด N กับการ์ด R ทั้งหลายอ่ะก็เลย ยากแหละ ไม่ได้หรอกต้องซื้อใช้แบบสุ่มเอา แบบหยิบไปเรื่อยๆอ่ะหยิบจนกว่าจะเจอเจอแล้วก็เลิก อย่างนั้นน่ะคือการ คัด แบบจ่ายตังค์ไง ซื้อทีละห่อแล้วก็แกะ เหมือนจะมีห่อฟีบในตำนานอยู่อันหนึ่ง ห่อแฟบ ห่อแฟบในตำนานนะฮะนี่ ฟีบจ้ะ มา กรีดกันดูเอาห่อแฟบก่อนเลย จะอยู่ในห่อแฟบหรือเปล่า โอ้นี่แบบคนละแบบกันเลยนะ หน้าซองที่ซ้ำ เดี๋ยวจะซื้อ Shopee วันนี้ Payday ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย จริงนะซื้อการ์ดแต่ดันทะลึ่งซื้อไอ้นั่นไปแล้ว ซื้อสมุดสะสมไปแล้ว ห่อแฟบ ห่อแฟบขาวครับผม เอ็นล้วน ชิริกามิ <coughs> ทักเกิล <coughs> ได้เรื่องไหมเนี่ย เอ้า รอดแล้ว Shadow Moon ครับ เป็น RRS รอด Shadow Moon ไป เออ ไม่มีใช่มั้งรู้สึก Shadow Moon RRS เอาเฮ้ย กรีดไม่ขาด เอาออกข้างเลยแล้วกันนะ อาจจะเอ็นล้วนแล้วมั้ง มันมีการ์ดดีไปแล้วนี่ กรีดไม่ขาด เตอร์ บอจี้ จึบ น่าจะเอ็นหมดแล้วมั้ง ได้ Shadow Moon RA จะไม่ได้ TR ไม่ได้ เอ้ย ได้อีกใบ <laughs> เอ้า โชคดี เฮ้ย ได้คู่เอาไปทดแทนเมื่อวานก็แล้วกันเนาะ <laughs> เมื่อวานไม่ได้เลย ทำให้เราได้หายใจไปต่อนะครับ ถือว่าได้กำไร 9ห่อได้2ใบ <laughs> โอเค อ่ะ ได้ RS Back RX 1ใบนะครับ แล้วก็ RRS Shadow Moon โอเค ไปต่อ